ทุกคนครับ green cheek คู่นี้ 6,000 บาทตัวนี้เป็นผสมนะครับ ทุกคนไม่ใช่normal นะ อันนี้ก็จะเป็นblue cinnamon ลงมาทุกคนไซส์ป้อนเสริมเราไปเลี้ยงไซส์นี้น่ารักมากๆเลยนะครับ ทุกคนเห็นไหม ใครที่สนใจคู่นี้อยู่ที่ 6,000 นะทุกคน เนี่ยเห็นไหม อันนี้เป็นไซส์ป้อนเสริมเขาจากที่เล่นมากๆทุกคนดูหน้าเขา อันนี้ไม่ใช่normal นะครับ อาจจะเหมือนแต่ว่าทุกคนอาจจะดูได้เห็นไหม ดูน่ารักมากๆเลยสำหรับใครที่อยากจะเลี้ยง green cheek ไม่อยากป้อนอาหารลูกป้อนนะแนะนำให้เอาเป็นไซส์ขนคุมไปได้เลยนะครับ ทุกคนดูเขาขี้เล่นมากๆในเรื่องของอุปนิสัยพวก green cheek เหมาะมากๆเลย ถ้าใครแบบอยากเล่นแรงๆเล่นได้เลยนะทุกคนเนี่ยตัวนี้น่ารักมากๆเลย อันนี้อยู่ร้านเนยนะครับร้านพี่เนยนั่นเองทุกคนคู่นี้ 6,000 บาท ใครที่อยากจะได้ไปเลี้ยงกำลังน่ารักเลย เป็นไซส์หัดแทะหรือป้อนเสริมนะครับ ทุกคนเนี่ยเป็นประมาณนี้เลยมีเยอะแยะมากมายเลยหลากหลายสายพันธุ์ด้วยนะครับ 1,000ได้ไหม
สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันที่ร้านเนยรับซื้อจำหน่ายนกแก้วสวยงามทุกชนิดนะครับที่นี่มีนกแก้วมากมายหลากหลายชนิดนะสายพันธุ์แรกก็จะเป็นพ่อแม่พันธุ์ของนกแก้วหงส์หยกนะครับนกแก้วหงส์หยกนี้ตัวละ200 บาทเลยนะสามารถเป็นนกแก้วเริ่มต้นสำหรับหลายๆ คนที่อยากจะเลี้ยงในการเลี้ยงนี้ถ้าเป็นตัวโตแบบนี้เขาไม่เชื่องนะครับเหมาะกับการเลี้ยงสวยงามเลี้ยงฟังเสียงหรือใครที่อยากจะเพาะเลี้ยงพวกนี้เขามีมากมายหลากหลายสีให้เราได้เลือกซื้อเลยนะครับใครที่สนใจลองไปดูได้เป็นนกแก้วเริ่มต้นราคาถูกมากๆเลยนะแต่ไม่สามารถปล่อยบินอิสระได้นะถ้าหลุดออกจากกรงนี้ก็คือหายไปเลยนะครับพวกนี้เขาขี้ตกใจแต่ในการเลี้ยงดูนี้เขาเลี้ยงง่ายมากๆเราซื้ออาหารไปพวกเมล็ดมิลเลตเมล็ดเล็กๆเขาก็สามารถแทะได้ไม่ว่าจะเป็นดอกหญ้าและผลไม้หาได้ทั่วไปเลยไม่ว่าจะเป็นผักพืชข้าวโพดหรือพวกแอปเปิลต่างๆนะสำหรับพ่อแม่พันธุ์สายพันธุ์ต่อมานี้จะเป็นนกแก้วเลิฟเบิร์ดนะครับนกแก้วเลิฟเบิร์ดที่ทุกคนเห็นนี้เป็นเลิฟเบิร์ดขอบตานะครับที่จริงมีเยอะแยะมากมายหลากหลายสีเลยแต่ที่ถ่ายมาให้ทุกคนดูก็จะเป็นประมาณนี้นกแก้วเลิฟเบิร์ดตัวโตหรือพ่อแม่พันธุ์นี้เหมาะกับการเพาะเลี้ยงหรือเลี้ยงสวยงามนั่นเองทุกคนใครที่อยากจะเพาะเลี้ยงก็สามารถมาดูได้ราคา600 บาทนะครับสำหรับพ่อแม่พันธุ์ของนกแก้วฟอร์พัดด้วยนะครับนกแก้วฟอร์พัดตามที่ทุกคนเห็นนี้ตัวละ600 บาทเลยนะครับฟอร์พัดนี้เราจะแยกเพศได้ด้วยตาเปล่านะไม่ว่าจะเป็นหางคิ้วของนกหรือใต้ปีกหรือหลังของนกแก้วฟอร์พัดนี้ก็จะแยกเพศผู้หรือเพศเมียได้เลยนะครับทุกคนพวกนี้เขาก็มี มากมายหลากหลายสีเช่นกันนะครับ ใครที่อยากจะเพาะเลี้ยงตอบโจทย์มากๆเลยนะพ่อแม่พันธุ์สายพันธุ์ต่อมาเป็นของนกแก้ว cockatiel นะครับนกแก้ว cockatiel นี้ราคาพ่อแม่พันธุ์ถูกมากๆเลยนะทุกคนอยู่ที่ 1,300 บาทเลยนะครับมีมากมายหลากหลายสีให้เราได้เลือกซื้อในกรงนี้มีทั้งลูติโน่ด้วยนะสำหรับใครที่อยากจะเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์นี้อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าสำหรับการเพาะเลี้ยงหรือเลี้ยงสวยงามหรือฟังเสียงนั่นเองทุกคนแต่ถ้าใครอยากได้เชื่องๆแนะนำให้เป็นไซส์ขนคุมหรือป้อนเสริมนะครับไซส์นี้เลี้ยงง่ายมากๆเลยนะทั้งนี้ใครที่ไม่มีเวลาไซส์นี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะครับราคาเปิดก็อยู่ที่ 1,300 บาทขึ้นไปเลยนะครับใครที่สนใจลองไปดูได้เลยนะทุกคนว่าจะเป็น normal หรือ albino หรือ lutino นั่นเองทุกคนใครที่สนใจพวกนี้เขาก็มีมากมายหลากหลายสีโตขึ้นไปเชื่องแต่แอบขี้ตกใจนะครับสำหรับสายพันธุ์ต่อมาเป็นลูกป้อนนกแก้ว green cheek นะครับ green cheek ที่ทุกคนเห็นนี้จะเป็น yellow side กับ cinnamon cinnamon อยู่ที่ 1,500 บาท yellow side อยู่ที่ 1,800 บาทเลยนะครับทุกคนสำหรับสายพันธุ์นี้เชื่องนะครับทุกคนเลี้ยงตั้งแต่ไซส์นี้เลยไซส์ขนจะคุมแล้วถือว่าโอเคเลยขน pied เนี่ยเลี้ยงง่ายอยู่ง่ายกินง่ายแต่เขาขี้เล่นติดเจ้าของปล่อยบินอิสระได้ดีมากๆเลยนะทุกคนสำหรับสายพันธุ์ต่อมาสายพันธุ์นี้ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะครับหลายๆคนทักมาถามผมมากๆเลยว่า ringneck ราคาเท่าไหร่ควรเลี้ยงไซส์อะไรดีทุกคนครับ ringneck ที่ทุกคนกำลังเห็นนี้เป็นไซส์ป้อนเสริมหรือกำลังหัดแทะแล้วไซส์นี้ถ้าใครไม่อยากป้อนอาหารก็ตอบโจทย์มากๆราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 2,500 บาทเลยนะครับโดยพี่ๆเขาได้ป้อนให้แล้วแล้วก็ฝึกนิสัยในช่วงหนึ่งแล้วเราก็สามารถไปเลี้ยงหรือฝึกเพิ่มเติมได้ไซส์นี้ให้แทะข้าวโพดอะไรเขาก็สามารถทำได้แล้วนะครับแต่ในการฝึก call back อะไรเราก็ต้องฝึกอย่างสม่ำเสมอพวกนกแก้ว ringneck นี้ถ้าใจร้อนฝึกไม่ได้นะครับต้องใจเย็นๆนะสำหรับสายพันธุ์นี้ถือว่าโอเคเลยสายพันธุ์ต่อมาก็จะเป็นนกแก้วขี้โวยวายนะครับอันนี้เขากินอาหารเสร็จเขาก็จะยืนนอนแล้วนะทุกคนนกแก้ว sun conure นี้ราคาอยู่ที่ 3,000 บาทนะครับทุกคน 3,000 บาทนี้ถือว่าเป็นปกติในช่วงนี้เลยนะครับถูกมากๆเลยนะสำหรับตัวที่อยู่หน้ากล้องเดินมานี้ทุกคนเป็น green cheek pineapple นะครับราคาอยู่ที่ 2,000 บาทนั่นเองทุกคนเขาก็มีความน่ารักนะสำหรับนกแก้ว green cheek นะครับดื้อมึนจิกกัดว่าเล่นเลยนะครับสายพันธุ์นี้ลูกป้อนสายพันธุ์ต่อมาก็ยังอยู่กับเลิฟเบิร์ดนะครับเลิฟเบิร์ดไม่ขอบตาทุกคนสังเกตที่ดวงตาเขาไหมวงสีขาวจะมีนิดเดียวเองแต่ถ้าเป็นขอบตาจะมีเยอะๆนะครับทุกคนทั้งนี้ราคาเปิดอยู่ที่700 บาทนะครับ700 บาทถือว่าถูกมากๆเลยนะนี่ก็เป็นไซส์หัดแทะขนคุมขึ้นมาแล้วเราก็สามารถเลี้ยงในการฝึกอะไรก็ถือว่าโอเคเลยเอาอาหารลูกป้อนไปล่อนะครับแต่ถ้าหัดแทะแล้วเราสามารถเลี้ยงได้สบายเลยป้อนนิดหน่อยที่เหลือให้เขาหัดแทะกินเองได้แล้วก็ฝึกอย่างสม่ำเสมอนะครับที่นี่ก็ร้านเนยจำหน่ายนกแก้วสวยงามไม่ใช่ว่าจะมีแค่ลูกป้อนหรือพ่อแม่พันธุ์นะครับยังมีอาหารเมล็ดธัญพืชต่างๆเลยครับที่นี่ก็ร้านเนยนะครับทุกคนไปเลือกดูได้เลยนะครับ